ขอเชิญพบกับพี่แพทและก็พี่การค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ท่าน
ะ
ค่ะค่ะ
นี้สีชมพูสดใสคือพี่การส่วนท่านนี้นะสาวสวยหุ่นดีหน้าเด้งเช้งกระเดะคือพี่แพทนั่นเองนะคะนี่
ใช่ค่ะ ขอบคุณใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาจากเหนือเลยวันนี้
ค่ะ มาจากเชียงใหม่เลยค่ะ
เหนื่อยไหมคะพี่เดินทางมาถึงนี่
เหนื่อยเหมือนกันค่ะ ขับรถ10 ชั่วโมง
อ๋อขับรถมาเองด้วย
ขับรถมาเองค่ะ10 ชั่วโมง
แต่ไหวไงสุขภาพร่างกายแข็ง่แรงใช่ไหม
ใช ค่ะ
โอ้โห
คะขับมาเองด้วยเลยนะคะอยากจะถามพี่การสักนิดนึงว่า
ใช่ ค่ะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ Red Moss ได้ยังไงคะ
อ๋อ ปกติแล้วนะคะ พี่เป็นสมาชิกของบริษัทสตาร์ซันชัยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บริษัทของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ
เยอะมากค่ะ
แล้วก็ที่พี่ประทับใจที่สุดก็คือ Red Moss
ทำไมถึงประทับใจคะพี่เห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์เรามีเยอะมากแต่ทำไมต้องมาประทับใจเรดมอสตัวนี้ตัวเดียวด้วย
โอ้ อ๋อ เพราะว่าพี่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
นั่นไงเป็นคนมีปมมาก่อน
ใช่
เป็นคนมีปมยังไงพี่เล่าเลยมาหนูสัญญาจะไม่ร้องไห้หนูจะไม่เครียด
ค่ะ
โอ้ยเยอะมาก ถ้าจะเล่านี่วันนี้รายการไม่พอนะเวลานะ
เอาสรุป
โอ้ยจริงเหรอ
จริงเอา
ก็ได้อยากรู้
ก่อนที่จะเล่าเพิ่งขอถามดีกว่าคือเพิ่งเห็นพี่ข้างนอกกับข้างในเนี่ยเพิ่งรู้สึกเลยว่าพี่เด้งและพี่สวยมากพูดเลยว่าดูเด้งมากอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
ค่ะ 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 โอ้ยไม่บอกเลยไหมอ่ะ
การบอกอยากรู้บอกเลยเราภูมิใจว่าเราเด้งได้ขนาดนี้เนี่ยจะไปอายทำไม
โอ้ย ค่ะ พี่อะ38แล้วค่ะพี่ 30
โหจะ เลขสี่แล้วเหรอพี่
ค่ะใช่ค่ะ
หลักสี่เริ่มมาแต่พี่ดูเด้งมาก
เหมือนรุ่นฉันเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
พอดีพี่มีสุขภาพในเรื่องของหัวใจ
เหมือนรุ่นฉันเลย
ปกติแล้วพี่เหนื่อยง่าย
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของ แขนและขาอ่อนแรง เพราะว่ามีปัญหาตั้งแต่
ค่ะ
เล็กอะตั้งแต่เด็กอะค่ะ เรื่องหัวใจผิดเต้นผิดจังหวะอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยพอเราอายุเริ่มมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของความดัน แล้วก็
โอ้โหความดันด้วย
ไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยอาการแบบอ่อนแรงตามแขนตามขานะคะใน
ค่ะกล้ามเนื้ออ่อน
ตามหัวเข่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือไม่มีแรงลุกหรือไม่เดินไม่ไหวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
บางช่วงใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็พอดีมาเป็นสมาชิกสตาร์ชัยเนี่ย
ค่ะ
ก็มีผลิตภัณฑ์เรดมอสเนี่ยที่สุดยอดมากๆ
เพราะเขาดังมากคุณผู้ชมคือดังจริงๆคือเลสมอสเนี่ยดังมาก
ใช่ค่ะ พี่ตามไปดูโรงงานถึงมาเลเซียเลยนะ
จริงเหรอ
ค่ะ ไปกับท่านประธานมาแล้ว
โอ้โห
ค่ะและจากที่ลองทาน
ค่ะ
Red Moss แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับอาการที่เราแบบปวดมาตั้งแต่เด็ก
ในเรื่องของหัวใจนะคะปกติแล้วเนี่ยเฉพาะเรานั่งหรือยืนหรือทำอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะเหนื่อย
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายมาก หัวใจเต้นตึกตึกตึกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทานยาตลอด
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าทานยาประมาณ 4-5 ปีนะไตเราเริ่มเสียแล้วนะ
ใช
เพราะว่าเรา
่เพราะทาน
อืมใช
ทานยานี่พี่ทานยามา18
เยอะเกิ่นไป
ปี
คือไปเข้าไปหาหมอพบแพทย์
18 ปี
18 ปีเต็มๆ
ที่พี่ทานยา
โอ้โหเยอะมากอะพี่แพท
ใช่ ค่ะ แล้วทีนี้พี่ก็พอมาทานเลนมอสปุ๊บพี่ก็บอกเออช่วงปีที่แล้ว มันจะมีปัญหาในเรื่องของตับเสื่อม
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องตับเสื่อมตับอักเสบแล้วก็ไต
เราทานยาตลอด
คุณหมอเริ่มบอกแล้วเริ่มมีปัญหาละบอกว่า
พร่อง ใช่ มีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตเริ่มอันนั้นละเริ่มมีปัญหา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พอพี่ทานเรดมอสเนี่ยพี่ตัดสินใจทานเรดมอสเช้า2
ค่ะ
เม็ดเย็น2 เม็ดหลังอาหารนะคะ
เช้าสองก็คือเช้านี่คือก่อนอาหารใช่ไหมคะตื่นมากินเลย
ใช่ อ๋อ หลังอาหารทันทีค่ะหลังอาหารทันที
อาหารเช้า
ทานหลังอาหารทันทีอ่าฮะค่ะแล้วก็ก่อนนอน
ใช่ค่ะหลังอาหารทันทีค่ะ ใช่ค่ะ
จะขึ้นเตียงจะหลับหัวถึงหมอนแล้วกินก่อน 2 เม็ด
สอง ค่ะทานเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บครั้งแรกเลยรู้สึกแบบไม่เพลียอันดับแรกไม่เพลีย
สดชื่น
นี่ไงเหมือนพี่ต้นบอกพี่ต้นก็
สดชื่น
ใช่
ใช่
กินพี่ต้นบอกว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกคือไม่เพลียต่อให้ทำงานหนักหรือว่าทำงาน outdoor เหนื่อยแค่ไหนตื่นมาจะรู้สึก fresh หรือว่าสดชื่นตลอดเวลา
ใช่เพราะปกติพี่ก็ทำงานหนักมากเลย
อือฮึ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยทำงานราชการ
ค่ะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็มาทำกับบริษัทสตาร์ชัย
อือฮะ
นะคะแล้วก็โอ้ทำงาน7
อืมทำงาน7 วันเลย
วันเลยค่ะงานหนักมากแล้วก็สุขภาพเราเนี่ยจากเมื่อก่อนทำปุ๊บแล้วก็เหนื่อยแล้วก็แบบมีปัญหาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ต่อมาเนี่ยพี่พอทานเลดมอสปุ๊บมันก็ดีขึ้นตามลำดับจริงๆอะค่ะแขนขาที่อ่อนแรงตับที่เสื่อมไตที่มีปัญหานะคะผลตรวจเลือดประจำปีนะคะสุด
อือหือ
ค่ะ
ยอดวันนี้เสียดายไม่ได้นำมา
คือดีขึ้นคือดี
เล่นเล่นซะ
ดี
ขึ้นด้วย
เอาแพทย์แผนปัจจุบันตกใจ
ขึ้น
หมองง
ใช่ค่ะ
หมองงเฮ้ยคุณ
อ่ะ
ค่ะใช่
ไปทำอะไรมา
แต่ก็ไม่กล้าบอกหมอเพราะคุณหมอส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเวลารักษาแล้วเนี่ยอย่าไปกินอาหารเสริมอะไรเดี๋ยวมันจะตีกันมันจะชนกันแต่ด้วยความที่เราห่วงใยตัวเองเราก็แบบอยากให้มีอย่างอื่นช่วยด้วยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช
อือหือ
พ่อพี่สุขภาพพี่ดีปุ๊บเนี่ยพี่ก็ได้ไปแนะนำพี่แพท
อือหือ
ซึ่งพี่แพทเนี่ยเป็นพี่สาวที่น่ารักมากเลย
ค่ะ
อือหือ
ปกติพี่ก็เห็นพี่แพทเนี่ยก็ทานอาหารเสริมหลายตัวมากเลยนะพี่แพท
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มีปัญหาในเรื่องสุขภาพเนาะ
คือพี่
ค่ะ
ในเรื่องของภูมิแพ้
แพทก็เป็นคนทานอยู่แล้วอาหารเสริมแต่คือไม่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้รู้จักบริษัทสตาร์ซันไชน์มาก่อน
ค่ะยังไม่ทราบมาก่อนค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะแต่คือรู้จักกับพี่การเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วว่าเป็น
ใช่
ค่ะ
เพื่อนกันรู้จักกัน
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
พอแนะนำตอนแรกเชื่อไหมคะพี่แพทคะ
ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าพี่เนี่ยปกติเนี่ยพี่ก็ทานอาหารเสริมมาเยอะ
เนาะเป็นปกติของคน
แต่ก็ไม่เห็นดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะไม่เห็นดีขึ้น
แล้วพี่แพทเป็นอะไรอะคะตอนที่ทานอาหารเสริมค่ะ
พี่ก็พี่ จ้ะ พี่ก็มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ
อ๋อสายตา
ค่ะ
สายตาพี่ปกติพี่ก็ใส่แว่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เลย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าระยะหลังๆพี่ทำงานหนักนะเป็นช่างเสริมสวยด้วย
โอ้โห
อ่า
ขายของด้วย
โอ้
ค่ะ
ค่ะหลายอย่างค่ะพี่ทำทุก
โห
ที่เห็นชัดเจนมากก็เลยก็คือ
อย่าง
ตาพี่แพทย์เนี่ยจากที่พี่แพทย์เป็นภูมิแพ้นะ
ค่ะ
จ้ะ
คะแล้วก็สายตา
ค่ะ
จ้ะ
แบบมีปัญหาแล้วก็พี่แพทย์ยังมีพวกผดผื่นตุ่มต่างๆนะพี่แพทย์เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นภูมิแพ้ค่ะ
ที่อยู่
อ๋อเป็นภูมิแพ
ค่ะที่ออกรอบดวง้ตามีการแสบแล้วก็คันซึ่ง
ตรงขอบตา อ่าใช่
อือหือ
มีปัญหาอุปสรรคมากๆซึ่งปกติก็ไม่ชอบใส่แว่น
คือปกติพี่แพ ทก็ต้องใส่แว่นด้วยเพราะสายตามองไม่ค่อยชัดเจน
จ้า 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 แล้วก็อย่างอื่นด้วยนะคะเป็นกรดไหลย้อนเป็นภูมิแพ้
พี่แพทย์เป็นโรคกระเพาะด้วยแล้วกรด
กินข้าวไม่ตรงเวลากดไหล
กระเพาะ
ใช่
ย้อนอีก
ค่ะทำงานมากค่ะ
อือหือ
บางทีการนอนดึกมันก็มีปัญหานะคะ
จะไม่มีเวลาดูแล
อือ
จ้า
ในเรื่องของ
หือ
จ้า
อ่ากรดไหลย้อน
แล้วก็ปัญหาอื่นๆก็มีหัวเข่าเนี่ยค่ะ
เข่าใช่
เข่านี่มากๆเลยค่ะไปที่ไหนนี่ค่ะปวดค่ะแล้วก็เวลาตื่น
เพราะเป็นยังไงคะพี่
ขึ้นลงบันไดใช่ไหมพี่
เช้าๆไงขึ้นลงบันไดมีปัญหามากดังกอกแกกกอกแกก
มีปัญหาทั้งเกาะแกบอย่างเงี้ย
อันนี้คืออยู่ในช่วงอายุด้วยพออายุมากขึ้นก็จะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าเรื่องกระดูกข้อ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต่ออะไรอย่างนี้ด้วย
อย่าง
ถูกต้อง
ใช่ไหม
พี่น้ำหนักเยอะแล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่าไงก็เหมือนปัญหาเดียวกับพี่แพทย์
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
แต่พี่บอกว่าเริ่มทานเลนมอสไม่ได้
อือฮะ
ไม่ถึง2 เดือนอะไอ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงที่มันดังกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยมันหาย
ที่เวลาแบบลุกแบบแกรกอะไรแบบเนี้ย
เขาเรียกกระดูกลั่นใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
อ่ะ
ค่ะ
เสียงมันหายไปเลยนะ
ดังขึ้นลงกักกักอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ค่ะไม่มีแรงเลยค่ะเพราะว่านั่งแล้วก็ต้องพยุงขึ้นนะคะ
เสียงมันหายไปเลยนะแต่ว่าความรู้สึกที่เคยปวดอะไรเงี้ยมันก็เบาลง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เข้าใจแล้วแล้วพอพี่แพททานเออเป็นยังไง
แล้วหลังจากที่ทานไปแล้วเป็นยังไง
ทานไปสัก ประมาณสัก2 อาทิตย์อะค่ะ
ค่ะ
2 อาทิตย์ก็รู้ได้ว่า มันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะสายตาก็รู้สึกมันไม่เจ็บแล้ว
อืม
ร่างกายของเราก็เริ่มมีแรงสังเกตจากตอนเช้าๆตื่นมาเนี่ยปกติพี่ลงจากเตียงนี่ต้องค่อยๆนะคะเดี๋ยวนี้นี่ไม่ต้องมีใครช่วยแล้วค่ะ
ค่ะ
ลงเอง
ที่บ้านก็ไม่ต้องช่วยแล้ว
กระฉับกระเฉงเอง
ค่ะลงเองเลยค่ะ
แทบจะเต้นลีลาศออกมาเลย
ค่ะ
แข็งแรง
สุขภาพ
ลง
ขึ้น
ดี
ขึ้นบันไดลงบันไดสบายตอนเช้าๆนี่ไปตักบาตรตอนเช้านี่ปกติก็จะมีคนดึงมือขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ค่ะ
เดิน
อ่
อ่ะ
พริ้วเลยคนเดีย
า
จะ
วเลย
พริ้ว
พริ้วเลย
ตอนนี้ แล้ว
เลย
สบาย
สายตาค่ะพี่แพทขาสายตาเป็นไงบ้างจากที่เวลามองอะไรแล้วมันดูพลาๆ
ค่ะ ค่ะ ไม่ จ้ะ
มองคนหนึ่งคนกลายเป็นดูเหมือนมองคนสามคนเลยแบบเนี้ย
พี่แพทย์จะมีปัญหาเรื่องการอ่านหนังสือ
จ้ะ
เวลาจะมีหนังสือเอาอะไรมาอ่านเงี้ยหาแว่นก่อนละ
จ้ะ
อ่าค่ะ
ทั้งๆที่ตัวเองสวยมากนะแต่
จ้ะ จ้ะ
เออ
หาแว่นอมหมดเลย
ถ้าไม่มีแว่น
มันดูเสียบุคลิกจริงๆนะคะ
ถ้าไม่มีแว่นแล้วจะหมดสิทธิ์เลยค่ะ
ใช่พี่แพทดูเป็นผู้หญิงดูสวยดูเป็นผู้หญิงดูแพงอะไรอย่างเงี้ยดูสง่างามแบบอ่านหนังสือใส่แว่นดูแบบแก่ป้าอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมพอหลังจากที่ทานแล้วสายตาเป็นยังไงบ้างคะพี่แพทคะ
ค่ะค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะพึ่งแว่นแล้วอ่านได้ค่ะสบาย
มองได้เลย
ค่ะมองได้
ดีขึ้น
ที่สำคัญนะคะที่สำคัญนะ3
เลย
ถึง3 เดือน3 อาทิตย์กว่าพี่มาหาพี่แพท
จ้ะ
พี่แพทบอกว่าเนี่ยโทรคุยกันว่าสายตาดีขึ้นเนาะที่สำคัญพี่ไปเห็นก็คือผิวพรรณพี่แพทอะไม่เหมือนก่อน
จ้ะ
เปล่ง
จ้ะ
ค่ะ
ขึ้นป่ะ
ใช่เพราะเมื่อก่อนพี่แพทย์จะเป็นคนผอมกว่านี้นิดนึงแล้วก็จะแห้งอะ
จ้ะ
ค่ะ
ผิวแห้งแล้วมีกระเห็นชัดเจน
ค่ะ
เอ
กว่า
จ้ะ
ใช่
อดูไม่มีสง่าราศี
ผิวพรรณค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูไม่เปล่งดูไม่มีออร่า
จริงๆแล้วเป็นคนขาวนะแต่ว่าไม่มีออร่าแต่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วตอนนี้มีออร่า
พอพี่แพทย์มาทาน
จะทานตัวนี้แล้วรู้สึกได้อะค่ะมั่นใจตัวเองขึ้น
ทานเรดมอส
พี่แพททานกี่เดือนกี่วันคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็
เข้าเดื
ประมาณ 1 เดือนเดือนกว่า
อนกว่า
เดือนกว่าไม่นานค่ะไม่
ไม่นานนะคะเดือนกว่า
แต่
นาน
พี่แพทย์ทาน2 เม็ดนะคะเหมือน
2 เม็ด
2 เม็ด
เหมือนกับพี่การ
เช้า
เช้าเย็น
เลย
ค่ะหลัง
ใช่
ทานแบบนี้เป๊ะเลย
ใช่ค่ะใช่
จ้ะจ้ะ
แล้วอาการภูมิแพ้เป็นยังไงบ้างเพราะแอนก็พูดเป็นภูมิแพ้เหมือนกัน
ค่ะอาการภูมิแพ้ก็ดีขึ้นไม่ค่อยเหนื่อยแล้วค่ะไม่เหนื่อยเลยว่างั้นเพราะว่ารู้สึกว่ามันลืมไปเลยอะค่ะว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้อะค่ะ
ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็น
อืม
จ้ะ
ภูมิแพ้แสดงว่าอาการได้ดีขึ้นมากคือโรคภูมิแพ้เป็นโรคที่อ่ะหมอปัจจุบันยังแบบจะทำยัง
จ้ะ ค่ะ
ใช่
ไงดีอย่างมากก็แค่แบบจ่ายยารักษาตามอาการ
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม แต่ทีนี้คือถ้าเกิดว่าสุขภาพเราดีอาการภูมิแพ้ก็จะน้อยลง
ค่ะ
นี่แค่เดือนเดียวเองอะ
อืม นี่เขาบอกว่าที่เชียงใหม่ก็อากาศดีแล้วนะใช่
ใช่
ใช่ใช่
เจ๊คนเป็นภูมิแพ้ต้องอยู่อากาศดีๆ
บางทีเราเจอฝุ่นไงฮะ
ค่ะ
อืม
อากาศเย็นสบายแต่ฝุ่นหรือความแห้งของ
อากาศใช่
หลายๆ
อากาศอะไร
ไหมคะ
อย่างค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็สามารถเป็นภูมิแพ้ได้นะคะ
อืม
อืม
พออยู่ที่นู่นนะคุณผู้ชมค่ะพอเรดมอสได้รับความนิยมเนี่ยโอ้พี่การก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเลย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าขายดีมากจากปกติตอนนี้โอ้ขายดิบขายดีมีทุกอย่างสร้างเนื้อสร้างตัวได้พูดงั้นเถอะแล้วลูกค้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดพอลูกค้าติดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็มีการบอกต่อเรื่อยๆว่าเอ้ยเรดมอสทานดีนะลองกินดูอ่ะคนก็เชื่อเพราะมีการบอกต่อ
ใช่
ค่ะ
ถ้ามีการบอกต่อปุ๊บก็มาติดต่อพี่การว่าเออขายยังไงคะแล้ววันนี้เนี่ยพี่การบอกว่ามีโปรโมชั่นมาฝากด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พิเศษเลยนะคุณผู้ชมค่ะเลดมอส1กล่องเนี่ยปกติราคาอยู่ที่850 บาทนะคะโปรโมชั่นวันนี้4กล่องแถมฟรี1กล่องนะคะในราคา
850
3,400 บาทคุณผู้ชมรีบโทรมาเลยนะคะ 0843732896 นะคะและ 0837600577 นะคะโทรมาสอบถามได้ว่าเป็นโรคนี้สามารถทานได้ไหมเป็นโรคนู้นสามารถทานได้ไหมโทรมาปรึกษาได้เลยคุณผู้ชมหรือว่าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อในปริมา มาณเยอะเพื่อเอาไปขายพูดเลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
สร้างรายได้จริง
ใช่ค่ะ
ค่ะได้จริงๆ
ๆได้เงิน
ใช่
ค่ะ
จริง ๆ ไม่ใช่การหลอกลวงคุณผู้ชมค่ะ
ได้
เพราะมันของมันดีจริงๆ พอกินแล้วเดือนหนึ่งเห็นผลเฮ้ยคนอยากซื้อต่อมีการบอกต่อมันก็
จ้ะ
ใช่
ขายได้ต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่หูเลดมอสอยู่มาหลายปีนะพี่
ใช
ค่ะใช่
ต้องบอ
่
โดยเฉพาะทีมงานเรานะคะ
กว่าแบบ
มีการขยายงานขยายองค์กรอย่างต่อเนื่องแล้วก็
อือหือ
ค่ะ
เน้นการสร้างทีมงานแล้วก็ช่วยเหลือทีมงานนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดอะไรไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเราตามไปดูแลหมดเลยนะคะในเรื่องของ
อือหือ เห็นไหมสุด
ค่ะ
ทีมงาน
ยอด ถ้าของไม่ดีจริงอยู่ได้ไม่นานขนาดนี้เพิ่งพูดเลย
ค่ะ ค่ะพี่ทำมา6 ปีแล้วนะ
ใช่ไงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้เนี่ยมันมากกว่า 6 ปีแน่นอนถูกไหมคะพี่การค่ะ
ค่ะใช่
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าของสิ่งไหนหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรอยู่เกินแบบ
่
5 ปี 6 ปีเอาง่ายๆ แค่ปีเดียวเนี่ยสุดยอดแล้ว
จริงและที่สำคัญนะคุณพูดง่ายไม่ต้องเหนื่อยทำงานเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือของเนี่ยเขาขายตัวของเขาเองได้เพราะผลิตภัณฑ์นี่คือหลายคนที่ได้ลองเนี่ยรู้สึกซื้อต่อกันหมดเลยบางคนนี่นะอะลองก่อนสักสองสามกล่อง
อือหือ อ่าฮะ
กลับมาหาพี่การนี่บอกอ๋อขอเป็นลังเลยละกัน
ขอไปขายเลยละกันคนถามเยอะเหลือเกิน
จริง
สร้างรายได้ให้ตัวเองเป็นกอบเป็นกำเลยคุณผู้ชมโทรมาปรึกษาได้นะคะโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวจะให้พี่การและพี่แพทเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมก่อนเลยค่ะ เริ่มจากพี่การก่อนเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคตับนะคะแล้วก็ในเรื่องของหัวใจนะคะเนาะภูมิแพ้อะไรต่างๆนะคะแม้กระทั่งในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
มีประโยชน์แล้วก็ มีคุณสมบัติที่มากกว่าคุณที่คุณคิดนะคะเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างที่กล่าวมานะคะเหมือนที่แพทย์เป็นภูมิแพ้และมี
ค่ะ
ใช่
ปัญหาเรื่องสายตาหรือว่าระบบ
ค่ะ
body ของเราเนี่ยค่ะเข่าเสื่อมอะไรอย่างนี้นะคะหรืออยากให้ผิวพรรณออร่าอย่างนี้นะคะโทรมาได้ค่ะเบอร์นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้
นี
ค่ะ
ชมค่ะ ล่องดูค่ะ รับประกันเลยนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยเซลล์ก็ต้องรักษาด้วยเซลล์นะคะสุขภาพ
ใช่
ถูกต้องแล้ว
ถึงดีนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่การแล้วก็พี่แพทมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่อุตส่าห์มาจากเชียงใหม่
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาพูดคุยในวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่แอนก็มีคลิป
ใช่เป็นคลิปที่แบบว่าสร้างไอเดียเก๋ๆด้วยตัวคนเองนะคะจะเป็นคลิปเรื่องราวอะไรติดตามช่วงหน้าค่ะ